สวัสดีครับ สถานีตำรวจภูธรพรานกระต่าย ขอเตือนภัยกับพี่น้องประชาชนเกี่ยวกับคดีอาชญากรรมทางเทคโนโลยี ปัจจุบันนี้คดีอาชญากรรมทางเทคโนโลยีมีเกิดขึ้นเพิ่มขึ้นจำนวนมาก อาชญากรรมทางเทคโนโลยีหลอกลวงทำงาน หารายได้พิเศษทางออนไลน์ทางคอมพิวเตอร์ไม่ว่าจะเป็นการกดไลค์กดแชร์แล้วได้รายได้พิเศษ ซึ่งจะได้นำมาเสนอคลิปสั้นๆ
โอ้ยช่วงนี้ งานการก็ไม่ค่อยจะมีรายได้ก็ไม่มีอะไรเข้ามาเลย เดี๋ยวลองหางานออนไลน์ดีกว่าว่าเผื่อมีอะไรน่าสนใจ อืมงานก็หายาก เดี๋ยวหารายได้เสริมทางออนไลน์ดีกว่า อ้าวเออมีเว็บนี้น่าสนใจเนี่ย มีให้กดไลค์กดแชร์เพิ่มรายได้ เข้าไปรายได้เข้าไปใน Messenger รายละเอียดดูเผื่อจะได้มีรายได้ มีค่าข้าวค่ากาแฟกินแล้วเรา สวัสดีจ้า
ครับสวัสดีครับใช่ใช่เบอร์คุณฝ้ายไหมครับ
เออ ใช่จ้าพอดีเอ่อพี่ฝ้ายสนใจอาจารย์สนใจอยากจะทำงาน อยากอยากทำงาน อยากจะเข้าไป หารายได้เพิ่มอะค่ะจะต้องทำยังไงบ้างจ๊ะ
เอ่อทางทางบริษัทเรานะครับเอ่อมีในเรื่องการสมัครนะครับสมัคร วี ไอ พี สมัคร
อ่ะ โอ้ยมีรายได้เข้ามาแล้ว โอ้โห ดีใจจังเลยอ่ะเออง่ายมากเลยงานนี้ง่ายมากเลย ฮัลโหลค่ะ
ครับคุณฝ้ายสวัสดีครับเป็นยังไงบ้างครับบริษัทเรารายได้การันตีแน่นอนไหม
โอ้โหแน่นอนเลยแน่นอนเลยชัวร์มาก
แล้วโทรมานี่สนใจเพิ่มยอดเพิ่มไหมครับ
เพิ่มยอดปรับเป็นระดับ
ไหม
วี ไอ พี สองเลยจ้า
วี ไอ พีสองคุณฝ้ายโอนเงินมา สามพัน นะครับแล้วก็
ได้เลยจ้าได้เลย
หลักเกณฑ์เหมือน ร้อยบาทครับ
ได้เลยจ้า
คุณฝ้ายสนใจใช่ไหมครับ
สนใจจ้าเพิ่มเพิ่มโปรได้เลยจ้า
ได้ อ่าเพิ่มเพิ่มโปรมาเป็น วี ไอ พี สองเลยครับ
จ้า ง่ายมากเลยงาน ง่ายๆ เอ๊ะทำไม เอส เอ็ม เอส ไม่ดังเลยเงินก็ยังไม่เข้าทำงานไปแล้วนะเนี่ยเดี๋ยวลองโทรหาดีกว่า ฮัลโหล
สวัสดีครับคุณฝ้ายมีอะไรให้รับใช้ครับ
เออทำไมเงินยังไม่เห็นเข้าเลยอาจารย์มันก็เย็นแล้วเนี่ย
อ๋อคุณฝ้ายสมัคร วี ไอ พี สองทำสามพันใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ฮะ
เอ่อเงินนะคุณฝ้ายได้แล้วนะครับ สามพันสามร้อย เงินอยู่ในกล่องที่พร้อมจะโอนให้คุณฝ้ายแล้วนะครับแต่คุณฝ้ายยังทำไม่ครบหลักเกณฑ์ของบริษัทเราต้องเคลียร์ห้าครั้งนะครับ
อ๋อ จ้าอ๋อ
คือคุณฝ้ายต้องสมัคร วี ไอ พี สาม วี พีสาม
อืม
เนี่ยคุณฝ้ายต้องลง ห้าพัน แล้วยอดยอดกดไลค์กดแชร์ก็คือยอดไลค์ยอดแชร์แชร์ละห้าร้อยครับ
แชร์ละห้าร้อยอ๋อต้องต้องต้องเพิ่มใช่ไหมจ๊ะอ่ะอ่ะ
ต้องเพิ่มครับเพิ่มแล้วคุณฝ้ายจะได้แน่นอนครับเดี๋ยวเงินที่ทางบริษัทเราเก็บไว้ให้เนี่ยคือจะโอนให้คุณฝ้ายได้แน่นอนครับ
จ้าจ้าจ้าโอเค
ไอ้ฝ้ายโอ้โหเป็นอะไรหน้านิ่งที่ขมวด
จ้า โอ้ยเครียดเลยสิก็สมัครทำงาน
ไหน
ออนไลน์กดไลค์ออนไลน์ไปเนี่ยลงค่าสมัครไปสอง ระดับแล้วเขาจะให้เพิ่มระดับอีกระดับเก่าก็เงินยังไม่เข้าเลยก็น่าจะเดี๋ยวจะต้องเพิ่มระดับใหม่อีกอะ
เดี๋ยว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 นี้มันมีมิจฉาชีพเยอะ
อ้าวเหรอ
เจ๊ต้องตรวจสอบให้ดีนะครับเพราะว่าตอนเนี้ยโหตอนเนี้ยโรงพักเราอะรับคดีไว้เยอะเลยทีนี้เราต้องตรวจสอบให้แน่ใจก่อนที่คุณจะโอนคุณจะเชื่อนะครับผมอยากให้ตรวจสอบเนาะ
อ้าว อ๋อ อ่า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 
ต้องระมัดระวังครับช่วงเนี้ย
อืมถ้างั้นเดี๋ยวถ้างั้นเดี๋ยวลองโทรเช็คอีก
ลองโทรหาใหม่สิ
เราโทรโทรใหม่สิ
โอ้ย
ฝากหมายเลขโทรกลับ
อ๋อ
อ่าโดนซะจนได้
ตายแล้ว อ่ะบล็อกเบอร์ไปแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยวดูดูอ้าวเฟซก็บล็อกไปอีกตายแล้วถูกหลอกแน่เลยเราไม่น่าตกเป็นเหยื่อเลย